กตัญญูคุณน้องคุณเอ๊ะภักดีพลล้ำลำนำอีสาน
ได้ยินเสียงฟ้าฮ้อง ถามผู้พาน มาขึ้น ฟังเสียงฝนสะอื้น ฟังเสียงลมผาดโอ ป่านเสียงสู้ ห้องสั่ง แฟน ห้องสั่งแฟน ละนา สวัสดีครับ แดนแผ่นดินอีสานอยู่ยังยืนนานแต่การตอนมาแม่คงกอดแฟนไทยเฮาตู่คอยตู่เจ้าลุงป้านา ริเทือนเหนืออันว่าเมืองใต้พึ่งพาอาศัยละข้าวน้ำสามปลาข้าวน้ำละข้าวน้ำสามปลา มวนสื่อโนแซวแม่นแล้วอีสานถึงดินกันดารแห่งโหยโรยราในใจของคนบ่มนบ่มองตุ่มไม้ตุ่มน้องพี่ลึกนึกนาน้ำอกน้ำใจและแขกไปไทยมาตอนรับเหมือนว่าเป็นพี่น้องสุ่มแสพี่น้องละพี่น้องสุ่มแส จากเทือกเขาไกลไหลมาบ่สูญคือสายน้ำมูลบ่เคยเหือดแห้งน้ำชีน้ำเปล่าน้ำพองน้ำเลยน้ำกับแม่เอ๋ยชุ่มเย็นทุกแห่งเสียงแกนเสียงซองละอ่อนอ้อยอ้อยอ้อยอิงสังมอยฟังแล้วมีแหงดอกคูณดอกจานละบานเป่งยวนเจ้าละดอกจาสะเลาละดอกจาสะแบงบ้านเฮาเมืองเฮาแต่เก่าแต่ก่อนเป็นตาอ่อนซ้อนอยู่ดีมีแก่ โอ้ยแต่มาบัดนี้ปนที่กันหลายข้าวของว่าควายละบ่ได้ไปจากแลเป็นจังได้น้องอีพ่ออีแม่หากินบ่ได้ละขาดข้าวขาดแกงเสียงลำกะบ่ได้เสียงแกงกะบ่ว่า ลำนำอีสานละยังโหยโรยแรงฟังเสียงเพลงนี้จึงอยู่ดีมีแหงชื่นบานทุกแห่งเกิดพี่น้องหมู่เฮาพี่น้องละพี่น้องหมู่เฮา พี่น้องละพี่น้องหมู่เฮา ครับมาฟังผลงานเพลงต่อไปครับเย้เย้เย้ จากไปเมื่อเดือนกุมภาเกี่ยวจากบ้านนา อำลาบ้าน ลาลับบ่เห็นงามน้ออนงน้องไก่อ้ายงงรอท่าจนจอยให้อ้ายคอยตั้งแต่เดือนหน้าให้พี่ไปท่าสถานีรถไฟ มิดจอยเลยบ่เห็นนอนไงที่ยืนห้องให้ยืนมาซาเดียวเด้อ โอ้ยนอนายนอนายใช่ว่าเจ้าเสียงบอลวันหนาเป็นเวลาได้เดินมา คือเป็นข้าดีหน้าดีให้คือเป็นข้าดีหน้าดีให้ดีนี้ไกลจากบ้านละนานมือบ่เมื่อให้เอื้อเฟื้อคิดว่าสงสารคอยวันเธอกลับส่งมาทั้งทีตัวผู้มีมันเต็มที่เบิดทาตัวผู้มีมันเต็มที่เบิดทาก็จะบอกขึ้นมาจะได้มุดหมดเป็นละตายที่บ่เหลือเห็นเพื่อหน้าคิดว่าสงสารคอยวันเธอกลับก่อนคือทั้งบ้านน่าแต่มือที่เธอหนีไปเที่ยวน่าแต่มือที่เธอหนีไปเที่ยวสุวรรณหนองเดียวแล้วก็คงเกิดและยืนมือบ่ตาออกจากบ้านใส่กระโปรงสีแดงที่ตะกี้ก็ส่งเลยสวยชอบเอาไว้ไปสีหน้าหูตาผิดข้างหนึ่งไปสีหน้าหูตาผิดข้างหนึ่งไปสีเตือนเอกลักษณ์บอกไปแล้วจำได้แค่นี้ว่าที่เกือบเกิดมาได้ซาตีซาตีสิบโยไปโดนที่ขอลาคนอยู่บนเทิงฟ้า กลับมาเสดอเกี่ยวเดือที่ต้องการเธอให้ตื่นมา พี่ ถึงเขียวน้ำสกุลพี่ คอยดำเหมือนปีรักซึ้งตรึงใจ ไอ้ว่าน้องที่หายสำหรับอ้ายบ่เคยนายตัวเธอรักเดียวมีเพียงเกี่ยวเท่านั้นเด้อเดินหาจนเสียงเหลือน้องได้ยินเด้อบอกคืนมา ไอ้สาลาพี่เกี่ยวเงินฝากเป็นของมันเพชรพลอย บ่ได้เกี่ยวมาเป็นแม่บักคำน้อยชีวิตคอยต้องมอยละแม่งตาย เจ้าเศร้าเสียงลำไปส่งเจ้าเศร้าเสียงลำไปส่งให้น้องกลับขึ้นทงขึ้นมาหาปากกายจะหมายมาหากันเดี๋ยวตอนนั้นเป็นหนึ่งในใจบนไปมาบ้านกันเดี๋ยวคนดี เจ้าผู้ดี น้องแฟนอายน้องแฟนอาย
เสียงปรบมือการต้อนรับหัวหน้าผู้นำทีมงานในพี่น้องครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับรอยยิ้มและเสียงปรบมือซึ่งมอบกำลังใจนะครับก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องผู้มีพระคุณกับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ทุกคนนะครับหลายบ้านหลายเมืองหลายตำบลหลายอำเภอและพี่น้องชาวต่างจังหวัดครับที่มาร่วมงานประเพณีของเจ้าพ่อวังกูดของเฮาณอำเภอสตึกแห่งนี้ครับก็ต้องขอบคุณไปยังคณะกรรมการทุกๆท่านทุกๆฝ่ายนะครับที่ให้โอกาสกับระเบียบวาทะศิลป์ได้มีโอกาสได้กลับมาร่วมงานประเพณีได้มาประเพณีของเจ้าพ่อเฮาอีกครั้งหนึ่งและขอบคุณสำหรับพี่น้องผู้หอบเสื้อหอบสารหอบ โฮมหอบหมอนมานอนให้หมอลำเบิงในมือนี้นะครับ
เพิ่นมาเบิ่งหมอลำพอเพิ่นมาเบิ่งหมอลำ
ฮะ มาเบิงหมอลำจะมานอนหันหลังใส่หมอลำทั้งสั้น
เอ็นหลังครับนั่งไหลปวดหลังพอ
บ่
ครับวันนี้ดีใจครับได้มาหาพี่หาน้องชาวสตึกห้างจากปีพอประมาณจากปีครับ
โอ้หลายปีแล้วเด้
เนาะ
วิทย์คุณที่พอว่าแม่นบ่
น่าซิแมนครับรอบล่าสุดเนาะมาปีนั้นก็ได้รับการต้อนรับจากพี่น้องอบอุ่นแบบนี้ล่ะเพิ่นค่าใจผู้ใดก็ถามพอ
ครับ ถ้าใจยัง
มือนั่นหมอลำเสียงวีหกนกพงศกรได้ฮอดตีหนึ่งเคิง
อ๋อ
มื่อนี้ระเบียบจะได้ฮอดจากโมง
เลยเครื่องไปอีก2 นาที
มื่อนี้เพิ่นมาจากไหนเนี่ยครับบอกสู่พี่น้องฟังเลยครับ
เบื้องต้นนะครับทางคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่เพิ่นก็เห็นใจพี่เห็นใจน้องนะครับถ้าหากว่าพี่น้องหรือ เยาวชนทั้งหลายที่มาเที่ยวกันเจ้างานมันทากว่าบ่มีการทะเลาะบ่มีการตีการฆ่ากันเกิดขึ้น
ครับ ครับ
เพิ่นก็สิให้ฮอดตี 3ว่าซั่น แต่ถ้าหากว่ามีการทะเลาะวิวาทกันเพิ่นก็อาจจะสั่งหยุดทันทีก็ได้
ครับ
ฉะนั้นนะครับขอร้องเยาวชนน้องอ้ายสุขุสุขคนนะครับให้มาฟ้อนให้มามวนพอมันนี้เฮาตั้งอกตั้งใจปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งนะครับกันไผอยากตีอยากข่างกันย่างลงน้ำตีกันในพุ่นโลเดอร์
ครับ พี่น้องคือส่งบ้านเฮานี่เพิ่นมักมวนอีหลีพ่อตั้งแต่พระลำถวายองค์เจ้าพ่อวังโกดนะครับเพิ่นก็พากันลุกฟ้อนเอาจังสี่ก็ได้ครับ
แม่นครับ ครับผม
พี่น้องครับหากมื้ออื่นพี่น้องบ่เมื่อยบ่ลาไปเบิ่งมื้ออื่นสอดแจ้งจังปางเลยพ่อ
ครับมื้ออื่นเป็นงานวัดเนาะ
เป็นงานวัดผู้ใดสิไปมื้ออื่นยกมือขึ้น เนี่ยคนหักกันอีหลีนะครับ
ออกไปทางนี้บ่เหรอเอามันนี่ขึ้นเอาขึ้นไปทางนี้ไปเพื่ออย่างก่อน
ทางพยัคฆ์ครับ
พอขึ้นไปทางพี่
ทางพี่ก็ไปมัสมี
ไปทะลุสิไปทาง เส้นลักเลยไหม
เส้นทางหลักพี่น้องออกไปเป็นบ้านทางอย่างอำเภออย่างเกาะ
น้องดินแดง
น้องดินแดงว่าเนี่ยหอดพูดแม่ว่าเนี่ยหอดพูดซ้ำพ่อไก่มืออื่นออกไปน้อยเดียวมืออื่นพ่อกันเยี่ยมเพื่อสีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนนะครับผม บ่ไก่พ่อน้อยดิในแผนที่มันน้อยเดียว
เออไก่ๆหนึ่ง
ใกล้ๆนึงเด้มืออื่นน่ะ
เอาจังเลยครับโดนๆได้มาก